ที่นี่คำว่ารัตนะรัตนะเฉยๆธรรมดาภาษาคนก็แปลว่าแก้วแหวนแก้วแหวนเงินทองไข่มุก กระทั่งหอยสังนี่ก็ดูจะรวมกันอยู่ในนี่ด้วย รัตนะรัตนะ ของมีค่า ทำความยินดีให้แก่เจ้าของก็เรียกว่ารัตนะในภาษาคน ถ้าเป็นภาษาธรรมก็หมายถึงพระรัตนตรัย ที่เป็นเรื่องของการดับทุกข์เป็นผู้ช่วยให้ดับทุกข์ เป็นผู้ที่ดับทุกข์ได้ หมายถึงพระรัตนตรัยในความหมายที่ว่ามี ค่าเป็นความดับทุกข์ได้ ในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ ทีนี้คำว่ารัต สรณะคำว่าสรณะ ภาษาคนธรรมดาก็หมายถึงที่พึ่งพาอาศัยที่พึ่งพาอาศัย อาศัยได้พึ่งได้เราเรียกกันเป็นสรณะ ในภาษาธรรมหมายถึง สิ่งที่ต้องระลึกเมื่อเกิดภัยสิ่งที่ควรระลึกต้องระลึกเมื่อเกิดภัยเกิดอันตรายและระลึกถึงสิ่งใด ระดับทุกข์ได้นั่นคือสรณะในภาษาธรรม ที่ในอีกความหมายหนึ่งสรณะในภาษาคนนั่น มันพึ่งผู้อื่น สรณะในภาษาคนมันพึ่งผู้อื่น แต่ถ้าสรณะในภาษาธรรมมันพึ่งตัวเอง เราเคยชินแต่พึ่งผู้อื่นไม่รู้จักพึ่งตัวเอง จนพระพุทธเจ้าต้องสอนต้องบอก เราคิดว่าจะพึ่งพระพุทธเจ้าก็ให้พระพุทธเจ้ามาช่วยยกเอาไป ที่จริงมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นถ้าพึ่งพระพุทธเจ้าก็คือทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าอย่างไร แล้วก็ดับทุกข์ได้ มันต้องทำเอง การทำที่พึ่งนั่นต้องทำเอง สรณะในภาษาคนนั้นพึ่งผู้อื่นสรณะในภาษาธรรมนั้น พึ่งตัวเอง เอาทีนี้มาถึงคำว่าพระ พระ ในภาษาคนบวชกันแล้วกันห่มเหลืองกันแล้วกัน มันเป็นพระ ในภาษาคน แต่ในภาษาธรรมมันแปลว่าผู้ที่ประเสริฐด้วยคุณธรรม โดยเฉพาะ คุณธรรมที่ดับทุกข์ได้ พระมันมาจากวระวระแปลว่าประเสริฐประเสริฐเพราะมีคุณธรรมอันประเสริฐคือคุณธรรมที่ดับทุกข์ได้ ในภาษาธรรมพระก็คือผู้มีคุณธรรมอันประเสริฐ ในภาษาคนก็บวชเหลืองๆกันแล้วกัน ที่นี้คำว่าบวช คำว่าบวช บวชในภาษาคนก็บวชตามระเบียบตามพิธีสำหรับมีบวชบวชพระบวชเณรบวชอะไรก็ทำตามพิธีเสร็จแล้วก็เรียกว่าบวช แต่ถ้าบวชในภาษาธรรม หมายความว่าใจมันบวชใจมันบวชคือใจมันเปลี่ยนใจมันละเว้น จากสิ่งที่ควรละเว้น จิตใจบวชด้วยคุณธรรม ในภาษาคนร่างกายบวช ทำพิธีเสร็จ ก็เป็นบวชนะจิตใจเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าในภาษาธรรมต้องจิตใจเปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนจิตใจบวชบวชด้วยคุณธรรม เอาทีนี้คำว่าภิกษุภิกษุหรือภิกขุก็ตาม ภิกษุในภาษาคน ก็แปลผู้บวชอีกแหละ บวชเป็นพระแล้วก็เรียกว่าภิกษุ ในอีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าผู้ขอ นี่มันเป็นเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมนักบวชประเภทภิกษุนั่นไม่ไม่ทำไร่ทำนา เที่ยวบิณฑบาตขออาหารรับประทาน ก็เรียกว่าขอผู้ขอ นี่ภาษาคน ถ้าภาษาธรรม คำว่าภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะ พยังอิกขะเนี่ยเห็นภัยในวัฏฏะ ว่าในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดที่เราเป็นเป็นเวียนเวียนอยู่เนี่ยเป็นอันตรายเป็นภัย ผู้ใดมองเห็นภัยอันนี้ผู้นั้นชื่อว่าภิกษุ เป็นฆราวาสก็ได้ถ้ามองเห็นภัยในวัฏฏะแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้เป็น ผู้เห็นภัยก็เรียกว่าภิกษุได้เหมือนกัน สรุปว่าในภาษาคนแปลว่าผู้บวชหรือผู้ขอ ในภาษาธรรมแปลผู้เห็นภัยในวัฏฏะ ทีนี้คำว่าสามเณรสามเณร ในภาษาคนก็เด็กมันบวช เด็กมันบวชมันก็เป็นสามเณร แต่ถ้าในภาษาธรรม สามเณร มันคือผู้ที่เตรียมตัวที่จะเป็นสมณะ ความหมายมันเป็นกลางว่าเตรียมตัวพร้อมที่จะเป็นสมณะ มันจะห่มเหลืองหรือไม่นุ่งไม่ห่มเหลืองก็น่าจะได้เพราะว่าถ้ามันเตรียมตัวเพื่อความเป็นสมณะแล้วมันก็เรียกว่าสามเณรทั้งนั้น เตรียมตัวเพื่อเป็น สมณะหรือเป็นภิกษุ แต่ในภาษากลางบ้านเราเรียกว่าลูกพระ ลูกพระมันก็จะเป็นพระ แต่ตีความหมาย วิปลาสเป็นอย่างอื่นไปก็ได้ อย่าเอาเลย เอาว่าผู้ที่มันเตรียมสำหรับเป็นสมณะ ที่นี่ก็ เถระ เถระพระเถระ ภาษาคน แปลว่าผู้บวชนาน บวชนานสักหน่อยก็เรียกว่าเถระ ในภาษาคนมีเท่านั้นแหละ ในภาษาธรรมเถระแปลว่า ผู้มั่นคงต่ออารมณ์เถระเนี่ยธีระเถระนี่แปลว่ามั่นคงมั่นคง มั่นคงต่ออะไรมั่นคงต่ออารมณ์ที่มากระทบ ผู้ใดมั่นคงต่ออารมณ์ที่มากระทบผู้นั้นเป็นเถระ โดยความจริงแล้วเป็น ไม่บวชก็ได้ถ้ามันมั่นคงต่ออารมณ์ แต่ว่าถ้ามันมั่นคงต่ออารมณ์มันกลายเป็นผู้บวชเสียโดยอัตโนมัติ นี่เถระเถระ ไม่ใช่ว่าบวชนาน แต่มั่นคงต่ออารมณ์ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ที่มากระทบ เถระภาษาคนบวชนานเถระภาษาธรรมมั่นคงต่ออารมณ์ที่มากระทบ นี่คือว่าสาวกสาวกะสาวก ภาษาคนมันก็แปลว่าผู้ฟังผู้ฟัง ผู้เชื่อฟังหรือลูกศิษย์เรียกว่าสาวก เท่านี้ยังไม่พอ ในภาษาธรรมสาวกก็คือ เห็นด้วยและยอมปฏิบัติตาม เห็นด้วยไอ้ความคิดหรืออุดมคติอันนั้นเห็นด้วย แล้วก็ยอมปฏิบัติตาม โดยสิ้นเชิง อย่างนี้ก็เรียกว่าสาวก ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังหรือเป็นเพียงเพียงลูกศิษย์